เรามาดูกันนะครับว่าแผนประกันที่ขายดี มากๆของซัมซุงตอนนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ ยี่ สมาร์ทดีไลท์ ยี่สิบสี่ทับยี่สิบสี่ นะครับ แต่ แบบนี้ เราส่งแค่ หก ปีก็มีกำไรแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่า แผนประกันตัวนี้เนี่ยนะมัน คุ้มยังไงและก็ที่ส่งสั้น หก ปีและคุ้มทุนนั้นรายละเอียดเป็นยังไง เรามาดูกันเลยนะครับนะ ดูตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างอายุ สามสิบ ปีนะครับ ผู้ชายอายุ สามสิบ ปีนะครับ เบี้ยประกันปีละ หนึ่ง ล้านบาทนะครับ เบี้ยประกันปีละ หนึ่ง ล้านบาทเนี่ยนะครับ เรา เท่ากับได้ทุนประกันมาทั้งหมด สิบเอ็ดล้านสองแสนเก้าหมื่นสามพัน ห้าสิบห้า บาทนะครับ นะ ก็คือหมายความว่าทันทีที่เราออม หนึ่ง ล้านบาท นะ ความคุ้มครองซึ่งเป็นกองมรดก สิบเอ็ด ล้านกว่า อันนี้คือข้อแตกต่างที่แตกต่างจากธนาคารแล้วนะครับ ในประเด็นแรก ในประเด็นต่อมานะครับ ก็มีเงินคืนให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกๆ สาม ปี ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของอะไรครับ ไม่ได้ของ หนึ่ง ล้านนะครับ แต่เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สิบเอ็ด ล้านครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สิบเอ็ดล้านสองแสนเก้าหมื่นสามพัน กว่า นะครับ ไม่ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่ง ล้าน ถ้าเราฝากธนาคารเราจะได้แค่ หนึ่งล้านนะครับ ดอกเบี้ยคิดจาก หนึ่ง ล้าน แต่นี่คิดจาก สิบเอ็ด ล้านเลยล่ะครับ ข้อแตกต่างข้อที่สองนะครับ เพราะนั้นเนี่ยทุก สาม ปีได้เท่าไหร่ครับ ก็ได้ทั้งหมด ห้าแสนหกหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบสอง บาท ทุกๆ สาม ปีครับ นะ ทุกๆ สาม ปีก็จะรับนะ ห้าแสนกว่า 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 ทุกๆ สาม ปีเลยครับ เห็นไหมครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับ นะ ทีนี้ อันนี้ผมพูดถึงฟีเจอร์เต็มก่อนนะครับ ฟีเจอร์เต็มบางคนเขาอาจจะใช้เป็น ประกันคีย์แมนก็หักเป็นค่าใช้จ่ายได้ตลอดนะ เพราะต้องเสียภาษีทุกปีอยู่แล้วนะ โอเค เราพูดถึงฟีเจอร์เต็มก่อน ในฟีเจอร์เต็มนี้นะ เงินคืนทุกๆ สาม ปีเนี่ยนะครับ ก็จะได้ปีละสามปี ห้าแสนหกหมื่นสี่พัน กว่าบาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะครับ นะ สามล้านเก้าแสนห้าหมื่นสองพัน กว่าบาท นะครับอันนี้นะทุกๆสามปีนะครับ รวมนะครับ นะ พอปีที่ยี่สิบสี่นะครับรับเงินทั้งหมด สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวน สิบเอ็ดล้านกว่าครับ ก็รับมาทั้งหมด ยี่สิบสามล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาท รวมแล้วผลประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับในฟีเจอร์เต็ม ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยไม่รวมผลประโยชน์ด้านภาษีนะครับ ยี่สิบเจ็ดล้านหกแสนหกหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ และ ที่บอกว่าเราคุ้มครองทั้งหมด สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินออกประกันนั่นหมายความว่า ตั้งแต่ปีที่หนึ่งจนถึงปีที่สิบสามเนี่ย เกิดอะไรเกิดขึ้นจ่าย สิบเอ็ด ล้านกว่า แต่ปีที่สิบสามเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ จนถึง สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ทั้งหมด ยี่สิบสอง ล้านกว่านั่นเองนะครับเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นคนข้างหลังก็จะได้รับอีก ยี่สิบสอง ล้านกว่านะครับนี่ก็ถือว่าเป็นกองมรดกที่เยี่ยมยอดมากๆนะครับ ทีนี้เรามาดู รายละเอียดอีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ยนะเบี้ยนะปีละหนึ่งล้านใช่ไหมครับปีละหนึ่งล้านนะปีแรกเนี่ยนะครับก็คือปีศูนย์นะก็หนึ่งล้านนะเริ่มต้นก็คือฝากหนึ่งล้านปีที่หนึ่ง หนึ่งล้านก็เป็นสองล้านนะครับสองล้านนะความคุ้มครองก็สิบเอ็ดล้านเห็นไหมครับนะอันนี้สองล้านความคุ้มครองสิบเอ็ดล้านนะ ปีที่สองนะครับ ก็รวมเป็นสามล้านนะสะสมนะปีหนึ่งปีเอ่อปีสองก็ ปีศูนย์หนึ่งล้านปีสองหนึ่งล้านนะก็รวมเป็นสามล้าน สามล้าน เงินมูลค่าปีที่สองมีแล้วครับก็คือ ห้าแสนห้าหมื่นสามพัน กว่าบาท ความคุ้มครองชีวิตสิบเอ็ดล้านกว่าบาทนะดูง่ายมากเลยนะครับโปรแกรมนี้ พอปีที่สี่นะครับก็ สี่ล้านเพราะปีละล้านนะครับสี่ปีก็สี่ล้าน ปีที่สี่คือครบสามปีละ นะปีที่สามนี่ครบสามปีละนะ นะ ห้าแสนหกหมื่นสี่พันกว่าบาทนะ เงินคืนสะสมก็ห้าแสนกว่านะมูลค่าเวนคืนเป็นล้านกว่าบาท นะรวมแล้วเป็นสิบเอ็ดล้านกว่า เสียชีวิตนะฮะถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็สิบเอ็ดล้านกว่า ทุกๆปีก็เบี้ยเป็นห้าล้านหกล้าน เจ็ดล้านปีนี้ก็เงินคืนมาอีก ห้าแสนหกหมื่น กว่า ปีที่ นะ ปีที่สามปีที่หกปีที่เก้าอีก ห้าแสนหกหมื่น กว่าเห็นไหมครับอ่า รวมเงินคืนสะสมเป็นล้านหกแสนเก้าหมื่นสามพันกว่าบาท นะ มูลค่าเวนคืนเป็นหกล้านกว่าเกิดมีความจำเป็นต้องใช้เงิน ความคุ้มครอง <coughs> ชีวิตสิบเอ็ดล้านกว่า นะครับ สิบเอ็ดล้านกว่านะ <coughs> ทีนี้ที่ผมบอกว่าเมื่อกี้เนี่ย นะ เราส่งหกปีก็คุ้มแล้วครับ นะ อ่ะ เดี๋ยวดูตรงนี้ให้จบก่อน ทุกๆสามปีก็คืนมานะ ห้าแสนหกหมื่น กว่าทุกสามปีเห็นไหมครับนี่ทุกสามปี ห้าแสนหกหมื่น กว่า นะ ทั้งหมดนะ ครบ ยี่สิบสี่ปี นะยี่สิบสี่ปีอายุสามสิบเริ่มทำก็ห้าสิบสี่ปีใช่ไหมครับ นะ นะ ความคุ้มครองเป็น จากปีที่เอ่อปีที่สี่เอ่อสี่สิบสี่อายุสี่สิบสี่เนี่ยนะ สิบสามล้านสิบสี่ล้านสิบห้าล้านสิบหกล้านเพิ่มขึ้นทุกปีเลยครับนี่ สูงสุดคือยี่สิบสามล้าน โอ้โห นี่คือถือว่าแบบแล้ว แบบนี้เนี่ย ไม่ต้องตั้งผู้การมรดกและไม่ต้องรอให้ศาลสั่งด้วยนะครับไม่เหมือนกับเงินที่อยู่ในธนาคาร นะครับ โอเคเรามาดูมูลค่าเวนคืนกันเลยครับ นะ มูลค่ามูลค่ากรมธรรม์นะ ปีที่หกนะเราส่งหกปีนะฮะปีที่หกมาดู ที่หก มีมูลค่ากรมธรรม์อยู่ สองล้านห้าแสน เก้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสอง บาท มูลค่ากรมธรรม์นะครับ นะ เราหยุดเราใช้มูลค่าสำเร็จเนี่ย มูลค่าอยู่ที่นะ สองล้านห้าแสน สองล้านห้าแสน เก้าหมื่นเจ็ดพัน สี่ร้อยสอง บาทครับ อ่านี่คือมูลค่ากรมธรรม์ นะ โอเค เราเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ก็คือ บริษัทจ่ายเท่ากับ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น กว่าบาทตามมูลค่าที่ลดลงนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะคิดให้ดูว่ามันมีกำไรยังไงนะครับ โอเค นะ มูลค่านี้แสดงว่าเงินคืนที่เรารับไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับปีที่สาม รับไป หนึ่งครั้ง และปีที่หกอีกหนึ่งครั้ง ครั้งละเท่าไหร่ครับเมื่อกี้นะเงินคืนเรากลับไปดูนะครับเงินคืน ห้าแสนหกหมื่นสี่